สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มี
หาไปหมุนมันก็ออกงอกมันเนาะ
อยู่กับอามาโนะ amano yuri chang Channel นะคะ
มีจะทำเขาเครียดเกิดปวดโกงเขาก็จะให้มาเครียดทำไม
ไม่มีคำว่า Channel นะ วันนี้เราจะมาโหลดเกม
จะได้เป็น
Roblox นะ Roblox นะคะแล้วก็จะสอนสมัครนะคะ
บาปเป็นกรรมจะไม่ไม่
R O
อ๋อเสื้ออุ้ยนู่น
เดี๋ยวนะ B L O
แน่น้อง
Roblox
เออเสื้ออุ้ยนู่นเนี่ย
Roblox นะคะ มันจะมีอยู่หลาย
สัก มีปุ้นเห็นตะกร้า
ๆอันนะคะ
ให้เอามาหมดแล้วกัน
อันหรือที่อันอื่นอ่ะมันไม่ถูก
ที่ไปนั่งโต๊ะบ้านนะ
เออแกซักผ้าให้อุ้ย
ให้เราเลือกนะคะ
แม่ขอตังก็มี
อันแรก
วันนั้นแกว่าแกซักผ้าให้อุ้ยพออยู่นะ
มันจะเป็นรูปอย่างนี้นะ รูปเนี้ย รูปเนี้ยรูปเนี้ยรูปเนี้ย
วันนี้ก็มี วันนี้ไปเก็บเอาเตียนบ้านตู่นะ
เอายังไงแล้วเนี่ย อย่างนี้แล้วก็คุณดีตรงนี้มันจะมี
อันก็มีเจ้าปอนแล้วลืมมาออกจาก
เซิร์ฟให้เลือกเยอะๆนะคะ
กล้าบอกเอาตากมาเลยปอนที่
ให้คุณกดติดตั้ง ถ้าโหลดเสร็จแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวจะมาให้ดูนะโอเค
ว่าเสื้อใครไหนก็สอน
เดี๋ยวแป๊บนึง
ก็เจียมถุงมาเนาะเจียมแล้วใส่ถุง
เออ
นี่ได้ไหมนะคะ
เสื้ออุ้ยเขาเสื้อมัน
เสร็จแล้วเดี๋ยวมาให้ดูนะ ระหว่างรอโหลด
แต่บ้านนี่มันยังไม่ล่อมไปนะบ้าน
สแกน ใช้สามหกศูนย์นะ
เดียนน่ะจะผ่อนจะเตี้ย
สแกนตอนนี้ก็
เตี้ยเป็นนี่ไปปีบุ
ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ รอมาประมาณหนึ่งนาทีแล้วเนี่ย
เรียกว่าปล่อยผู้เดียน วันแม่ตั้งแต่ยังมีเวลาปล่อย วันแม่
เดี๋ยวเรา
เออนั่นร้อน
อืม
ลงไปอยู่เอง ก็ว่า
ก็ไปที่ร้านข้อมูลไปที่สแกน
ไอ้การใช้มาเอวไปแล้วเรื่องอะไรร้อน
อืม
เราจะพบได้ว่าโคตรเยอะเลยนะคะ
ก็บโทรบอกแม่นะว่าป่อสบาย
ก็ไม่ค่อยจะได้สแกนบ่อย
มาโทรมาหูวันนั้นบ่นะ วันที่โทรวัน
นานๆทีก็จะได้สแกนนะคะ
ญาติทางบ้านผู้ต่างโทรมาบอกมัน ว่ามันหูในห้องเนาะ นี่ปะปุ๊บจะบอก
หนึ่งนะ ติดตั้ง Roblox
อำลา มันเป็นจำนวนที่มหา นี้ก็หนานก็หอน มันยังเต็มก็เปีย
ตัดตอนมาเสร็จแล้ว เสร็จแล้วแดงมากเลย ที่ใช้ก็ ล้างข้อมูล
ส่งเสริมนี่แกคงจะดีอย่างบอก
แหลกๆหน่อยนะคะ
เขาจะดูนะเนี่ยสอนที่ แกอยู่ แกคงจะ สอนมาบ้านนี้ มาบ้านนี่ก่อน
ให้มาอยู่แก้หัวหน้า
ห้าสอง
อ่า
อืม เดี๋ยวเราจะไปเล่นอะไรดี
ไหนแค่เนาะมาตะโกนเนาะ
ไปมอ ROBLOX นะคะ
วัน
ต้อง ไม่ค่อยจะแรงเท่าไหร่
มีบอก อาจารย์
อาจจะค้างๆ
แต่
เป็นบ้างนะก็ค่อยเอสด้วยมันจะแบบ
มีวัน ได้เยี่ยมเขาก็จะมาวันถอดที่มันถอดฮอด
ช้าๆอ่าให้มันจะมีตัวเลือกนะคะ
จะหน่อย
ให้
แล้ววันเสียงจะมา
เราไปกด ที่ Pay Now ก่อนนะ
มามาฮอดจะแถบคืน
หรือใครจะไม่กด Pay Now ก็ได้นะ
วันเสียงจะมาอยู่
ให้กดตรงนี้สำหรับเรานะ พี่นะ ถ้าเป็น iPad มันก็จะไม่ขึ้นสีแดงอย่างนี้หรอกนะ นี่ก็จะเป็นแบบ ให้เรากดไปที่ ตัวไหนก็ได้ที่ คุณจะเลือก
โทรปีมันโทรมาเจ้า เอาซาเอาเสร็จโทรหากับว่าหอบมันส่งสามรอบ
เราจะชื่อ
เก้าโมง
อามาโนะ ไว้แต่เราเขียนผิด Y U M I amano Yumi นะคะ เปลี่ยนจากยูริเพราะว่าอีก
นี่พ่อไหน
ว่า
เครื่องหนึ่งพี่ใช้ไปแล้ว
ของเฟิร์สแก
อืม
เปิดทางกัน เปิด เปิด
หืม
คิดถึงเว้ยอ่ะ
ติดจะได้
จะรู้เรื่องนะมาเดี๋ยวก็มาเล่นเกม
ลองเขียนชื่อภาษาไทยดิ ได้ด้วยเหรอ
เออคิดวันนั้นอ่ะวันอาทิตย์อ่ะถึงก่อนวันอาทิตย์ก็จะวันจันทร์อ่ะ วันอาทิตย์ที่น้องไปวันที่ถ่ายที่น้องไปหนังก็ไม่น่ารีบขนาด เออกลับมาน้องนอนเหมือนรับเลยนะวันนั้นอ่ะรับตีสามอ่ะ รับตีสามตื่นมาเจ็ดโมงก็แบบเจ็ดโมงสิบห้าพอดีอ่ะมาหู้เรื่องอ่ะหนังอยู่ไรอ่ะแต่คือแบบ จะไปโรงเรียนสายเราไปหนังมืออ่ะ
รับนี่
มันมันรับมันหนังมืออ่ะมันแบบ น้องรับดึกนั้นนะน้องหมอมองหรอกแล้วน้องหนังมือแบบอย่างวะ
อ่า อันเงียบนะ A N D ชื่อห้ามซ้ำคนอื่นนะคะ
ก่อนวันนั้นวันที่ผมไปพอวันที่ผม
T H A I L
แต่ สายนะ
A N D First Thailand นะคะ
เขาเจ้าจะดีว่า
จะได้ไหม
วันพ่อมาหาตังใด ไปบ้าน โอ้ยขึ้นมา
ที่นั่นเนี่ย
เราจะชื่อว่าไทยแลนด์นะ
ฮะ เออ
ไทย
ตัวว่าอีปีมาว่าผมไหม
จะได้ไหม
แต่ว่าโทรหายปีแบบเออ แม่โทรหายปี หรือหาว่าโกโกโกตัวผมน่ะ
birthday นะคะ พี่เกิดเดือนสิงหาออกัสนะ
เอออยู่ใส่แก
วันที่วันที่สามสิบ เดือน
นี่หยัง
โทรหายปีอ่ะหรือว่าโกไปหาผม
เอ้า เบรกกล้องแล้วลูก เล่นทีละสองสามชั่วโมงหยุด stop
สิงออฟ
ทำอย่างอื่นมั่ง
เออ
ไป เบรกก่อน แบตจะหมดละเฮ้ยไปชาร์จก่อนปะ
ที่พายเดเชีย
กันที่ชาร์จนะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
เบรกสักเกินชั่วโมงวะ
ตัวว่าอีปีมีเพแกโหดว่าฮี มาสองสามสามนั่นมาสองหนึ่งแก
เบรกก่อนลูกเบรกก่อนเบรกก่อนเบรกก่อน สองสามชั่วโมงได้ไงตากันแล้วก็เลย
เร็วหลายตีไปอาบน้ำหลายรอบแล้ว
อืม
ห่อนเลยโอ้น่ะ
เออบอกให้หยุดจะมาหยุดเตี้ย จะมาหยุดเตี้ย
โอ้ไม่อยากตอบ
หยุดเลยหยุดเลยเอาโทรศัพท์ไปชาร์จเลย
เดี๋ยว
สามทุ่ม
ไปชาแบนปอลูก เร็ว
หยุดเลย
สำหรับคลิปนี้
เก็บจ่วยแม่หนิงพุ่น
จบแล้วนะ บ๊ายบาย